เอาเอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับ กับอ่า อ่า อ่างาไม้เลี้ยวเบี้ย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเคนะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับจ่าเหมือนเดิมนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยง ซี เอส สอง นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากพวกมึงกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอ้โห เกมนี้เล่นได้แค่ครั้งเดียวนะครับ กูจำได้แม่นเลยนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองกับเกมคู่รัก พี จี นะครับเพื่อนๆเออ ไม่ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ลองมาเล่นดูนะ เออ เห็น พวกแอดมินนะครับ แตกดีมากนะครับ มีทั้งบนทั้งล่างเลย ก็ลองดูนะครับ มาด้วยทุน หนึ่งพัน กับเศษ แปด บาท จะเล่นแบบไหนวิธีไหนนะครับ ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลย ก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับ ก็เป็นกลุ่มพูดคุยนะครับ แลกเปลี่ยนเทคนิคนั่นเอง เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาหรือได้เทคนิคดีๆมาเขาก็จะมาแชร์มาแชร์มาโชว์กันนั่นเองนะครับเพื่อนๆเออไม่รู้เล่นเกมอะไรอ่านกลุ่มดูก่อน เปิดกลุ่มดูก่อนนะครับ เห็นใครแตกแล้วก็ตามไปเล่นเลย แต่หลักๆนะครับ จะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยทีเดียว แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ของแบบนี้มีได้มีเสียถือเป็นเรื่องปกติเลย ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ ผมปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วมา เกมคู่รักนะครับ เออสายปั่นกันอีกแล้ว มาเริ่มต้น bet เจ็ดบาทห้าสิบเกมนี้ก็จะ bet มันจะเป็นปัดเศษนะครับเพื่อนๆเห็นแอดมินนะครับ โอ้โหอย่างโหดเลยบนล่าง ตัวคูณนะครับ signature ก็จะเป็น free game นะครับเพื่อนๆมีทั้งบนทั้งล่าง คือง่ายอ่ะคูณแบบ อีกเท่าตัวหนึ่งประมาณนั้น อ่า อุ้ยลุ้นฟรี bet สิบห้ามาป่ะ ไว้อู้แหวนตกไม่มา free game สามตัว ไปสามสิบหมุนดู สิบ อืมยี่สิบห้า อุ้ย ตอนนี้ปรับอยู่เทอร์โบ ดูดไวมากเกมแนวนี้ตระกูลฟอร์จูนนะครับ เออขึ้นขึ้นชื่ออยู่แล้ว แต่ก็แตกหนักดูก็ดูดไวนะครับ ต้องระวัง ฮึบ ห้าสิบ โอ้ย หายไปสี่ร้อยแล้ว เล่นครั้งแรกกูจำไม่ได้แล้วนะ เล่นเมื่อไหร่นะครับเพื่อน ไอสัตว์โคตรนานเลย นี่ครั้งที่สอง เอ้าลุ้นแล้ว มาไหม bet เจ็ด ไว้โอ้โห ไม่หล่น หล่นยากจังว่าสองลุ้นแล้ว ตอนนี้เหลือหกร้อยนะครับ รอบนอกเฮี้ยมาก ตอนนี้ต้องเรียนกันตามตรง เอ้าลุ้นรอบสามมึงต้องมาแหละ โอ้ย ไม่หล่นอีกแล้ว ลุ้นรอบที่เท่าไหร่เนี่ยที่สามที่สี่มาไหมมาสักทีโอ้โห กว่าจะมา มาเพื่อนๆ free game ต้องให้ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับแปดหมุนเองน้อยมาก ถ้าได้ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยเหมือนข้างบนเนี้ยล่างไม่มาก็เท่านั้นนะครับเพื่อนๆอ่ะบวกอีกหนึ่ง spin ว่ากันไปรองเท้าโอ้โหตัวบนไม่มา ห้าหมุน โอ้โหแถวบนยังสวยอะแถวล่างไม่มี โอ้โหถ้าได้แถวล่างเมื่อกี้นะเละเอ้ามาคูณแปด โอ้โหเสียดายลายเมื่อกี้ หกร้อยแปดสิบ เสียดายลายเมื่อกี้มากนะครับเพื่อนๆโอ้โหตัวล่างไปไหนวะ เอ้า คูณแปดตัวล่างแต่ว่าตัวบนโอ้โหรองเท้าสองตัวเอง โอ้โหสามพันแปด เฮ้ย โอ้โหไอสัตว์โคตรหนักอะ free game อีกสองหมุน โอ้โหแม่งทำไมจ่ายแพงจังวะ เอ้ามาอีกแล้วบนล่าง ร้อยยี่ โอ้โหห้าพันห้า โอ้โหสี่พันเก้าแปดสิบหกนะครับ bet สิบห้าพวกมึง โอ้โห โอ้โหโคตรเหลือเชื่อ มายังไงวะ โอ้แล้วถ้าลายนั้นอะลายที่ว่าได้ตัวบนนี่กูเสียดายนะถ้ามันมาแบบส่งลายหนักๆพร้อมกันกูว่าเละเป็นหมื่นแน่ มาเดี๋ยวไปโตนะครับเพื่อนๆ จริงๆก็ถอนได้เลยเนี่ยเออ บวกประมาณ สี่พัน กว่านะครับเพื่อนฟรียากด้วยเกมนี้ แต่ก็ลองลุยต่อนะเออเกมเพิ่งเริ่มนะครับได้สี่ สี่นาทีกว่ายังไม่ถึงห้านาทีเลยจะหาว่ากูได้รีบชิงอีกเออว่ากันไป ฮึบ หกสิบ ขึ้นมาสี่สิบห้าแล้ว อือหือ อุ้ย สิบสอง โอ้โห free game รอบสอง เอาละรอบนี้บันเทิงแน่ถ้าจ่ายนะขอให้จ่ายหนักๆอย่ามาแบบ แถวแถวตัวใดตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆ รอบสองเป็นสิบห้าเหมือนเดิมเล่น safe safe หน่อย มาโอ้โหไม่ออกโบนัส รองเท้าสามตัว อือหือตัวล่างอู้ตัวบนหาย นี่ ดอกนี้กูว่าแน่น กูว่าแน่น เท่าไหร่ อู้ลายสวย เมกะมาแล้ว นี่สองพันสี่เจ็ดสิบหก อู้ยเนี่ยต้องให้ได้ดังบนดังล่างนะครับ สี่หมุน โอ้โหสามหมุน แหวน โอ้โห ตัวล่างไม่มี สองหมุน หมุนสุดท้าย โอ้โห มาดอกเดียว โอ้ ไม่เป็นไรเพื่อนๆเป็นสิบห้าเอง ถ้าเทียบเกมอื่นถือว่าแตก แตกหนักนะ เออ สองพันแปดนะครับ เก้าหมุนรอบนี้ เดี๋ยวบวกหนึ่งในมา อีกหมุนหนึ่ง โอเค ตอนนี้แปดพัน โอ้โห แรงมากนะครับเพื่อน ตระกูลฟอร์จูนขึ้นชื่อแล้วแตกหนัก โอ้โห ทุนพัน ตอนนี้กำไรเจ็ดพันเกือบหมื่น โอ้ฟรีเกม bet สิบห้า สองรอบนะครับ พอเลย ตอนแรกก็จะทำท่าถอยตั้งแต่ spin รอบแรกแล้วนะครับเพื่อนๆเลย ลองกดเล่นๆดูหน่อย อ่า โอ้โห เข้าอีกเรียบร้อย ได้อีก สามพัน โคตรแน่นเลยนะครับ อ่า ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันอีกรอบนะครับ เออ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยดีกว่าเล่นคนเดียวนะครับ เล่นคนเดียวเราไม่รู้เลย เล่นเกมอะไรตอนไหนเวลาไหนนะครับเพื่อนๆ อ่า ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลย โอเคเพื่อนๆ ทุ่มๆ เจ็ดพัน ก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไร ก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์กันด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ